baibua เอ้ย เล่นอะไรกันเนาะ หืม แม่เตยพาลูกเล่นอะไรลูก ขุดบ่ออะไรอีก ฮะ ขุดบ่ออะไร ขุดบ่ออะไรคะ ฮะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวดูทำหน้าทำตา เด็กมอมแมม มอมแมม มอมแมม ดูแม่เตยค่ะ อาบน้ำให้ก็ได้ถู ถู ถูใหญ่เลย ผ่อนคลายช่วงกลางวันนะคะ ก็พรมน้ำ อาบน้ำให้เขานะคะ ให้เขาคลายเนื้อคลายตัวนะคะ ดูเด็กน้อยค่ะ เป็นช้างป่าแล้ว ช้างป่า ช้างป่าแล้วแม่เตยดู มีแต่โคลนเลยยาย มีแพนด้าน้อย เฮ้ย มีแพนด้าน้อยเหรอนี่ นอนตื่นแล้วก็อาบน้ำให้ค่ะ นอนตื่นก็อาบน้ำให้ค่ะ ดูแพนด้าน้อยเด้อนี่ ดูแม่เตยได้คลายเนื้อคลายตัวค่ะ ดูแม่น้อยก็ถูเป็นกับเขา เอาถู ถูลูก ขัดขี้ไคล ขัดขี้ไคลแล้ว เอาขัดขี้ไคลหน่อย ขัดขี้ไคลหน่อย พรมน้ำให้ค่ะ เห็นน้ำไม่ได้เลย เย็นไหมคะ เย็นสบายค่ะ ไปขัดตัว ไปขัดตัว ไปขัดตัวเหมือนแม่เตยก่อน ขัดตัวเร็ว ไปขัดตัวเร็ว ขัดตัวก่อนเร็ว ขัดตัวก่อนค่ะ ขัดตัวเร็ว ขัดตัวก่อนเร็ว ชอบที่สุดคือเล่นน้ำนะคะ ฉีดน้ำใส่ หลุมใส่บ่อไว้ให้นางก็เล่นของนาง นี่ สดชื่นค่ะแม่แม่ ดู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  ดูค่ะ เอามุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้วค่ะ มีความสุข หนูได้เล่นอย่างนี้หนูชอบแม่แม่ นั่งลงนั่งลงแล้ว นั่งลงแล้ว อ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง เออ นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ เออ นั่งลงค่ะ นั่งลงแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยหนูมีความสุขค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาแบบนี้เนาะนะคะ มอมแมมนะคะ มอมแมมค่ะ น้อยมอมแมม น้อยชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้ค่ะแม่แม่ นี่นี่ ดูจะตะลูดเอาเหมือน <laughs> นึกว่าเป็นสไลเดอร์เหรอลูก นึกว่าเป็นสไลเดอร์ใช่ไหม ว่านึกว่าเป็นสไลเดอร์ค่ะอุ้ย หนูนึกว่าเป็นสไลเดอร์โอ้ยเนาะ นี่ อ่ะถือหน่อยถือหน่อยลูกถือหน่อยเออ อ่ะถือละเอ้ยเอ้ย ถือ ก็เป็นการผ่อนคลายนะคะ ระหว่างวันสำหรับแม่ลูกเขานะคะ กลางวันก็ ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ค่ะกับเรื่องอาหารก็จะเป็นแดดร่มลมตกก็เด็กๆก็เขาก็จะกินกันค่ะ กลางวันก็ให้เล่นน้ำให้เล่นโคลน พรมน้ำพรมอะไรให้นะคะ เอาไปแหย่แม่ซะอ่ะ ยกแข้งยกขาโอ้โหแม่เตยดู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  skill การถูของนาง มีโชว์ขายกขาด้วยเหรอลูก นั่งลง baibua นั่งลง baibua นั่งลง แม่เตยถูใหญ่เลยค่ะ โอ้ ชิลมาก เอ้ย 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 สายนะ เอ้ย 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 มีความสุข แม่แม่คะ โอ้ย มีความสุขค่ะ เออ นอนลงไปแล้ว หนุมานคุกตม นึกว่าตัวเองเป็นสไลเดอร์ ดู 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 น่าสงสาร <laughs> พ่อ นึกว่าเป็นที่ชันๆ จะค่อยๆ ทะลุมา โอ้ย เด็กน้อยเอ้ยเนาะ หนูชอบแบบนี้เหรอลูก อ่ะ หนูชอบแบบนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ baibua ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่แวะมาเยี่ยมใบเตย baibua แฟมิลี่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย